สวัสดีครับพบกับผมครับผู้จัดการโอ๋ขายรถโตโยต้าบ้านไผ่ครับวันนี้ผมอยู่ที่ สาขาบนนะครับก็ พอดีเห็นมีรถอยู่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งเป็นรถตัว ธงของโตโยต้าเรานะครับก็คือรถรีโวโดยเฉพาะรถรีโวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ เป็นตัว จี อาร์ นะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มของรถ จี อาร์ นะครับซึ่งเป็นตัว Z Edition เป็นตัวเตี้ยนะครับ รายละเอียดที่ผมอยากจะพูดให้ฟังวันนี้ของรถ จี อาร์ ตัวนี้ก็คือ นอกจากที่มีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance ในการขับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าพละกำลังนะครับรถ จี อาร์ นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เราทราบกันอยู่แล้วว่า จี อาร์ เนี่ยเครื่องยนต์ของรถจริงๆแล้วคือตัว สองพันแปดร้อย ซีซี ซึ่งให้แรงม้าถึง อ่าให้แรงม้าถึงห้าอ่าสองร้อยสี่แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สองอ่าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยนิวตันแหมผมก็จำไม่ได้โทษทีนะครับคือสูบใหม่นะครับแรงม้าอยู่ที่สองร้อยสี่แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนะครับสำหรับรถ จี อาร์ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่เหมาะกับกลุ่มสายซิ่ง สายหล่อต้องการพละกำลังสูงต้องการความเร็วรถที่เยอะนะครับรถตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังรายละเอียดว่ารถตัวนี้มีความโดดเด่นอะไรบ้างนอกจากเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด นะครับให้แรงม้าถึงขนาด สองร้อยสี่แรงม้าแล้วก็แรงบิดถึงห้าร้อยเนี่ยในกลุ่มรถบ้านเราจริงๆแล้วรถกระบะที่ให้แรงม้าขนาดสองร้อยเนี่ยทะลุสองร้อยขึ้นไปเนี่ยมีไม่กี่ยี่ห้อนะหนึ่งในนั้นก็คือ โตโยต้าของเรานะฮะกับรถ จี อาร์ นะครับคำว่า จี อาร์ ก็คือ Gazoo Racing เป็นรถที่ใช้ในสนามแข่งเป็นรถที่ให้แต่งอยู่ในสนามแข่งรถนะครับเราถอดแบบออกมาต้นแบบเข้ามาอยู่ที่บนถนนนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะเหมือนกลุ่มรถรีโวทั่วไปนะครับที่เป็นตัวไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟบีมนะครับมีไฟกลางวันนะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้าที่มีความชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ความโดดเด่นของตัวรถนะฮะเรื่องของรายละเอียดตัวรถเนี่ยผมจะไม่ลงมากนะครับผมจะพูดตัวเด่นๆของตัว จี อาร์ นอกจากเครื่องยนต์ที่มีขนาดสองร้อยอ่า สองพันแปดร้อย ซีซี แล้วแรงม้าที่เยอะถึงขนาดสองร้อยสี่แล้วเนี่ยเรามาดูนะครับจากด้านข้างที่เราจะเห็นนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีสัญลักษณ์คำว่า จี อาร์ นะครับอยู่ตรงนี้เลย นะครับพร้อมกับ กันชนและกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบกันเมทัลลิกนะครับก็เป็นสีดำเงานะครับอย่างสวยงาม มันดูแล้วมันทับขึ้นมันดูแล้วมีความดุดันมากขึ้นนะครับแล้วมันดูแล้วมันโหดมันสายโหดจริงๆนะกับรถตัวนี้นะครับกับพละกำลังแบบเหลือๆแรงม้าเหลือๆนะครับ สังเกตว่ารถตัวนี้นอกจากจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด แล้วโดยเฉพาะรถเครื่องยนต์ สองจุดแปด จะมีสัญลักษณ์คำว่า สองจุดแปด อยู่แต่ จี อาร์ เราเปลี่ยน นะครับเราใช้คำสัญลักษณ์ของ จี อาร์ นะครับ จี อาร์ จะมีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันตั้งแต่ด้านหน้านะครับด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งข้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตามผมมาเลยนะครับกับรถ จี อาร์ ตัวนี้ดูรายละเอียดของรถว่ามีความโดดเด่นและมีความแตกต่างยังไงบ้างกับรถตัวอื่นนะครับ นะฮะ คำว่าสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport เห็นไหมจะมีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน นี่จากภายนอกนะครับ จุดภายนอกที่มองเห็นได้ชัดจริงๆแล้วก็คือเรื่องของเสาอากาศนะครับ เสาอากาศซึ่งไม่เป็นเสานะครับ เราเป็นแบบครีบฉลามเดี๋ยวเราเรียกว่า หรือเราเรียกว่า shark fin นะฮะ นอกจากเสาอากาศแล้วยางครับ จาก สิบหก นี้ ยางขอบ สิบหก เราเปลี่ยนเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ใช้ยางที่มีความนุ่มนวลและมีความเงียบนะฮะ เป็นกรณีพิเศษสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ นอกจากนั้นนะครับ รายละเอียดของตัวรถก็คือ รถตัวนี้ นะฮะ เราถูกออกแบบมาให้มีความ โหลดเตี้ยลงไปอีกประมาณ ยี่สิบสามมิลลิเมตร เราใช้คอยสปริงที่มีการ โหลดลงมาอีก ยี่สิบสาม โดยใช้ค่าสปริงยังเป็นค่าเดิมอยู่นะฮะทำให้รถเนี่ยมีการเกาะถนนที่ดีขึ้น นะครับ มีความหนึบและมีความกระชับมากขึ้น นอกจากนั้นโช้ค เราใช้โช้คอัพที่มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น เกาะถนนได้ดีขึ้น แหนบนะครับ ก็ มีการเซตค่า K ใหม่นะฮะ ให้มีค่าที่มีค่า K ที่ดีขึ้นและมีความหนึบมากขึ้น นี่คือตัวรถ จี อาร์ จริงๆ จากภายนอกที่เราเห็นกันนะครับ ไม่นอกจากที่เป็นสัญลักษณ์ จี อาร์ แล้ว นะครับ ที่ เสาอากาศแบบครีบฉลามแล้ว ยางขอบ สิบเจ็ด ที่มีการมีการเปลี่ยนแปลงจาก สิบหก มาเป็น สิบเจ็ด ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ช่วงล่างที่มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เรามาดูด้านในนะครับสำหรับด้านในนะฮะ รถ จี อาร์ จะมีความโดดเด่นในเรื่องของหนึ่งพวงมาลัยนะครับ เราจะเห็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ จี อาร์ นะฮะ แล้วก็มี Mark Center สีแดงนะครับ นอกจากนั้นเบาะนะครับ จะเป็นเบาะหนังทั้งหมด นะครับ ทั้งอ่าทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เป็นเบาะหนังแบบหนังกลับและมีการบุรูข้างในสีแดงนะฮะ ความโดดเด่นของตัวรถ ที่เห็นนะครับทำให้มีอารมณ์ที่เป็นอารมณ์สปอร์ตนะครับ ลูกค้าบางท่านถามผมว่าทำไมถึงไม่ใช้ตัวกระจกมองหลังแบบปรับแสง เราไม่ได้เน้นตัวนี้ รถ จี อาร์ ตอนนี้เราบอกจริงๆ เราเราเน้นเรื่องของพละกำลังเรื่อง performance ในการขับเรื่องของการขับที่ได้อารมณ์ feeling นะครับ ถ้าผมเปรียบเทียบ รถตัว จี อาร์ กับรถตัวทั่วๆไป ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นการเล่นกีฬานะครับ นักฟุตบอลแล้วกันเนาะ นักฟุตบอลบางท่านเป็นสาย control บางท่านเป็นสาย speed รถ จี อาร์ เปรียบเสมือนรองเท้าที่เป็นแบบสาย speed นะฮะ กระชับใส่เบา วัสดุดี ราคาค่อนข้างจะสูง แต่ มีการ speed ที่ดีกว่าสาย control นะฮะ จะมองเห็นภาพนะฮะ รถ จี อาร์ ก็จะเป็นประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เรื่องของบางอย่างเนี่ย เราไม่ได้มีการปรับนะฮะ แต่ก็มีให้ไม่ใช่ไม่มีนะครับ อย่างเช่นเครื่องเสียงเราก็มีให้นะฮะ แต่เราไม่ได้เน้นในเรื่องของความสะดวกสบายของเครื่องเสียงมากมายนัก เน้นพละกำลังที่มีพละกำลังแบบสูงสูงในรถกลุ่มบ้านเรารับรองได้นะครับว่า แรงม้าขนาดนี้ ผมว่า ทะลุสองร้อยเนี่ยแทบจะไม่มีละนะฮะนอกจากนั้นที่มีรถตัวรถที่มีแรงม้าและแรงบิดขนาดนั้นแล้วเราก็ยังมีนะครับ ในเรื่องของเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ในเรื่องของปุ่มที่ใช้คำว่า power power mode นะครับและ eco mode นอกจากนั้นจุดเด่นของรถคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งในรถนะครับให้เห็นเลยนะครับ เรื่องของเกียร์ที่เป็นแบบ sequential shift แล้วนะครับสามารถควบคุมเกียร์โดยผู้ขับขี่ได้แล้ว ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้อารมณ์การขี่แบบสปอร์ตสปอร์ตนี่คือ paddle shift นะครับเป็นการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะฮะ อันนี้คืออารมณ์ทั้งหมดในรถตัว จี อาร์ ที่เราเห็นนะครับสามารถควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเลยก็ได้หรือคุณจะละมือมาใช้เกียร์อยู่ที่ เปลี่ยนเกียร์อยู่ที่โหมดการขับแบบ sequential shift ก็ได้นะครับก็ อยากจะฝากไว้สำหรับรถกลุ่ม จี อาร์ ถ้าท่านใดสนใจหรือท่านใดอยากจะ ลองขับรถคันนี้นะครับหรือลองขับรถแนวนี้ลองติดต่อหาผมได้ครับผู้จัดการโอขายรถโตโยต้าบ้านไผ่เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับสำหรับเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้าหรือเพจผู้จัดการโอขายรถโตโยต้าบ้านไผ่นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรถตัวนี้ที่เป็นรถที่เป็นรถธงตัวหนึ่งในของโตโยต้านะครับก็อยากจะลองสัมผัสอยากจะลองขับอยากจะลอง performance ของรถก็ยินดีครับพบกับผมครับผู้จัดการโอขายรถโตโยต้าโตโยต้าบ้านไผ่ครับสวัสดีครับ